อรุณสวัสดิ์เช้าวันนี้ที่บ้านแป้นโป่งชัยหมู่ที่เก้าตำบลมะสา อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง บรรยากาศเช้านี้มีหมอกลง บรรยากาศยามหน้าหนาว แปลงผักยอดผักชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำค้าง เป็นธรรมชาติที่ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ เย็นสบาย ณ ริมแม่น้ำวัง ชาวบ้านชาวสวนก็ปลูกพืชปลูกผัก ไว้กิน ไว้ใช้ ไว้ขาย เหลือกินเหลือใช้เหลือจะขายก็แจกจ่ายแบ่งปัน เป็นวิถีชุมชนที่อยู่ร่วมกันอย่าง ฉันพี่ฉันน้อง ด้วยความรักความสามัคคีกัน อันนี้เป็นบริเวณแม่น้ำวัง แม่น้ำวัง ริมแม่น้ำวัง น้ำตอนนี้ทางเขื่อนกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งในยามจำเป็น น้ำก็จะมีปริมาณสูงขึ้น เป็นธรรมชาติที่สวยงาม วันนี้ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้ทุกคนทุกท่านได้ดูและรับดูรับชมกันแปลงผัก ผักกะหล่ำดอก กะหล่ำปลีแปลงนี้ก็มีปลูกกะหล่ำปีและปลูกมะเขือ มะเขือตอนนี้ชาวสวนกำลังปลูปูด้วยฟางฟางข้าว เพื่อให้ดินนั้นได้ชุ่มชื้น จะได้กักเก็บน้ำไว้ให้พืชได้กิน เพราะกลางวันนี้จะแดดจะร้อนทำให้พืชแห้งดินแห้ง เราต้องใช้ฟางข้าวมาปูบนแปลงผักให้เพิ่มความชุ่มชื้นลงไปเนี่ย บรรยากาศสวยงามมากครับ แปลงนี้เป็นปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพด แปลงนี้ผักกาดกวางตุ้งครับ นี่ก็ใกล้จะเก็บออกขายได้แล้วนะ เดี๋ยวรอให้ออกดอกก็ขายได้เลย คงไม่กี่วันนี้ได้ขายแล้ว ครับก็เข้ามาถึงยังวัด พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางขอ อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ชมคลิป และติดตามคลิปของหลวงปู่ ตลอดมาตลอดไป ขอจงพบกับความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ